เอาอาหารเข้ามาให้ไก่ เก็บแอปเปิลไม่มีแล้วแอปเปิลไม่มีแล้ว ก็ได้นิดเดียวเอง ก็มาปล่อยไก่ออกด้วย ดูสิ ว่าจะอยู่ได้นานไหม แต่ก่อนนะปล่อยออกมาไม่ยอมออกมา สมัยที่มีแดดมีอะไร ปล่อยให้ออกมาหากินนี่ไม่ยอมหากิน แต่ตอนเนี้ย ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งไม่มีแดด ออกมาอยากออกมา เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย เหลือก็เหลือสองตัวนี่เลย เนี่ยอยากออกมาจ้างช่วงเนี้ยเพราะว่ามัน ทั้งฝนทั้งหนาวเนาะ ทั้งแดดโอ้แดดไม่มี ทั้งมืด ครึ้ม ฝนก็ตกเย็นก็เย็น แต่อยากจะออกจัง นี่ ปล่อยให้เขาออก นี่เลย เหลืออยู่สองตัวก็เป็นเงาๆหน่อย สองตัวเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ไอแอปเปิลก็ไม่มีให้เก็บแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดฤดูกาล ไม่มีละ ไก่ก็ปล่อยให้เขากินแป๊บหนึ่ง ปล่อยเขากินแป๊บหนึ่ง ก็อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เข้า นี่ก็เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มกินขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ทำท่าทำทาง เหมือนจะกินนะแต่ก็อย่างนั้นแหละ ปล่อยไก่ มันก็เหลือสองตัวเนาะมันก็เป็นเงาๆแหละ เพราะว่ามันเหลือน้อยลงไง ไอ้ตัวดำน่ะกระหางกำลังเริ่มขึ้นหางกับคอนั่นนะ ขนเขากำลังเริ่มขึ้น เดี๋ยวก็เริ่มขึ้นไปข้างบนน่ะ แต่ฝั่งนี้มันจะมีหญ้าไงแต่ฝั่งเขาอยู่มันไม่มีหญ้า ฝั่งนี้มันจะมีหญ้าหน่อย มีหญ้าให้กินถ้าเขาอยากกินหญ้า มันจะประมาณนี้ ไข่อยู่ตัวเดียวอ่ะตัวสีน้ำตาลน่ะ ตัวดำน่ะไม่ไข่ เนี่ยไม่ได้มาหา2 วันนะเนี่ยวันที่3เข้ามา เพราะว่ามัน อาหารเขามันก็ไม่ได้ให้ทุกวันเนาะ เพราะว่ามันไอ้นี่ มันเหลือแค่2 ตัวมันก็ไม่กินไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้ นนกระแตวิ่งอยู่นั่นนะ หากินไป เดี๋ยวคนเฝ้าก็ จะพากลับเข้าเล้าแล้วล่ะเพราะว่ามันหนาวอากาศมันหนาวเนาะ อากาศเย็น ทำท่าทำทางไปงั้นแหละเหมือนกินนะแต่ดูสิไหนกินที่ไหนอะเขี่ยเขี่ยไป แต่อยากออกไง ถ้าออกเราก็ต้องเฝ้าไง เนี่ย ไปแล้วนน เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว อยู่คนละทิศแล้ว นั่น นางดำอยู่อีกมุมหนึ่งนั่น คือนางเริ่มที่จะ ไปฝั่งนู้นแล้ว ดูไอ้นั่นน่ะ ตาข่าย เราเพิ่งจะเขย่าใบไม้ออกรอบเดียวเองดูสิ เยอะอีกแล้วดูสิ ถ้าอย่างนี้นะเนี่ยถ้า เนี่ย ใบไม้มันเยอะเนาะ เนี่ยเขาโน้มลงจนจะถึงดินอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งถ้าแมวออกนะ ยิ่งเป็นช่วงหิมะมานะปกคลุมลงไปอีกหนักลงไปอีก ปกติหิมะน่ะขนาดไม่มีใบไม้ เกาะตะข่ายดีจริง หิมะเกาะ นี่ยิ่งมีทั้งใบไม้ทั้งหิมะนะขาดพอดีตะข่าย นู่นนะ เกือบจะถึงดินเลย เริ่มอยากเข้าแล้วแหละ อยากเข้าแล้ว เนี่ยรอเราเรียกแหละ ถ้าเราเรียกนี่ไปเลย เนี่ย รออยู่นี่ รอเราเรียก มันก็เหลือสองตัวเนาะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นเหมือนไม่มีชีวิตชีวานะ เป็นเหงาๆ อ่ะ เป็นแบบเหมือนขาดอะไรไป เพราะว่าปกติมันหลายตัวไง นะ ก็จะประมาณนี้ รอเราเรียกกันแหละเนี่ย เดี๋ยวให้อีกแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวจะเรียกแล้ว เราก็เย็นแล้วเหมือนกัน เราก็จะเข้าแล้วเหมือนกัน เย็น เย็นเย็นแล้วอากาศ มันฝนลงเม็ดด้วยไง มันมีฝนด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้เย็น เก็บไอ้นั่นก็มีไม่กี่ลูกเอง แอปเปิลอะ มีไม่กี่ลูก ที่เก็บไปอะ ก็จะไปเทให้ จะไปเอาตัวที่เราเก็บไว้กินน่ะ เสริมเข้าไป ไอ้ตัวที่เราเก็บไว้กินน่ะ มันก็เหลือไม่กี่ลูกเอง หมดแล้ววันนี้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะให้เขา เพราะว่ามันหมดแล้ว มันไม่มีแล้ว